มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดลุคใหม่ล่าสุดปลื้มจิตอดีตเจ็ดเซียน ออร่าความเท่กระจายสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นนักวอลเลย์บอลในตำนานสำหรับปลื้มจิตถิ่นขาว อดีตเจ็ดเซียนนักตบลูกยางสาวไทย ที่มีแฟนคลับคอยติดตามมากมาย ทำเอาแฟนๆว้าวกับลุคใหม่ของปลื้มจิตออร่าความเท่จับตาสุดๆนะคะ ล่าสุดปลื้มจิตได้โพสต์ภาพผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวโดยเป็นภาพลุคพูดได้ว่าเท่สุดๆค่ะ เพราะว่าแคปชั่นเป็นความสัมพันธ์แบบ ไอ เอฟ ยี่สิบทับสี่ คุย สี่ นาทีหายไป ยี่สิบ ชั่วโมง น่ารัก แฮชแท็ก พศที่แปลว่าพี่เสือ ทำเอาแฟนๆกดไลค์รัวๆ แถมเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมในความเท่ของเจ้าตัวอีกด้วยนะคะ เปิดลุคใหม่ล่าสุดปลื้มจิต อดีตเจ็ดเซียนออร่าความเท่กระจายสุดๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ